นี่เป็นพระเจดีย์ พระพิพิธภัณฑ์อัฐบริขารของ พระอุดมสังวรวิสุทธิเถระพระอาจารย์วันอุตตโม พ.ศ. 2531 นะครับ เราจะพาท่านไปดู นะครับพาท่านไปดู นะครับอันนี้ก็ ดูไปเรื่อยๆนะครับ เจดีย์พิพิธภัณฑ์ อัฐบริขารของหลวงปู่วัน นะครับหรือพระ อุดมสังวรวิสุทธิเถระ นะครับวิสุทธิเถระ พระอาจารย์วันอุตตโมนะครับ สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2531 นะครับ สำหรับผู้หญิง ห้ามนุ่งสั้นห้ามขึ้นนะครับ ห้ามขึ้น นะครับก็ เราต้อง เอาปลอดภัยไว้ก่อนนะครับเกาะราวบันได ก็ราวบันได นะครับ ไม่เข้าลูกไม่เข้า ปฏิปทาของท่านอาจารย์ แสดงด้วยรูป ท่านอาจารย์ นั่ง บนพื้นดิน นะครับนั่งบนพื้นดินนะครับ ปฏิปทาของท่านพระท่านอาจารย์ แสดงด้วยรูป ท่านอาจารย์นั่ง บนพื้น โลกพื้นล่าง เป็นน้ำ ด้วย หลังองค์ท่าน เป็นภาพวัด บ้านหลังใหม่หลังใหญ่ บ้านหลังเล็ก บนท้องฟ้ามีรูปพระอาทิตย์ และพระจันทร์ เป็น อุปมา ปฏิปทา ท่านพระอาจารย์ว่า เป็น ผู้มีความ อุดมหนักแน่น เหมือนแผ่นดิน อันรับ สิ่งทั้งปวงโดยมิได้ เดือดร้อน เยือกเย็นเหมือนน้ำเหมือนแม่น้ำ และมีความโดยทั่วหน้า อุปมาดังแสงอาทิตย์ และแสงจันทร์ ย่อมส่อง สว่างทั่วถึง ปัตตภีนะครับ
ไปไถนา
เดี๋ยวเข้าไปใน พระเจดีย์นะครับเข้าไปในพระเจดีย์
ระวังลมเนี่ย มีก็ได้เกิดมาเฮ็ด วันนี้ค่ะ อยู่อินเดียเรามาอยู่อินเดีย เรามาเรียนเนี่ย อันนี้เนี่ยหลวงปู่ขาวบอกไว้เลยว่าวันต้องไปทำหน้าที่เด้อ คันไปคันสมมติว่าไปธรรมดา สิไปบ่ได้ ต้องไปขึ้นเครื่องบินกันเฮ็ดรถ เพิ่นกลุ่มของเพิ่นเจ็ดองค์ของเพิ่น ไปเบิดเลย ต้องเกิดใหม่เบิดเลย ถ้าไปอยู่ก็ไปอยู่ประทุนปีประทุนเกวียนนะคือว่าไปอยู่อีกสั้นหนึ่งของเพิ่นน่ะนะที่ว่า ถ้าสมมุติมากอะคือว่ามาบุญมาเขาเรียกว่าหยังก็ฟื้นฟูศาสนา ลงมาได้
นี่ครับ
เพราะว่าเขาอยู่คนน่ะเขาต้องได้
หลวงปู่วันนะครับ
เวลาลงมาดู
หลวงปู่วันนะครับ
เขาไปทานได้
ตั้งหลายพันปีเนาะ
สาธุ พระญาณวิสุทธิ
จากกว่าสิครบ5,000
สังวรวิสุทธิเถระพระอาจารย์วันอุตตโมนะครับ
หลายพันปีอยู่อันนี้ก็2,500
ต่างคนต่างมีหน้าที่เป็นคนจักบอก
เราจะ
ต่างคนมีหน้าที่
ดูพระธาตุไหม
ต่างเฮ็ดหน้าที่ของเจ้าของอะนะ
แม่ชี
คนนั้นเฮ็ดหน้าที่นี่ก็เฮ็ดหน้าที่นั่นน่ะนะ
ฮะ
จ้าเอาไปกราบแล้วมัน
มีพระธาตุไหม
นี่เด็กค่ะข้างหน้า
เดี๋ยวขออนุญาต
ไปเลย เสร็จแล้ว
ไปเอาไปดิ
ขอสาธุสาธุ นี่คือพระธาตุของพระอาจารย์นะครับ พระธาตุของพระอาจารย์
พ่อระวังระวังกระเป๋าพ่อไปชนข้างล่าง
ไม่ ดูแล้ว นะครับพระธาตุนะครับเราก็ ถ่ายให้ดูนะครับถ่ายให้ดู
มาหลายนะ
อันนี้เป็นเส้นผมนะครับเป็นเส้นผม
ดูใกล้ๆโอ้เขามีแว่นขยายให้ดูด้วยนี่พ่อ
มีเส้นผมอันนี้เป็นเส้นผม อันนี้ไม่ได้บอก อาทีบางส่วน ได้แปลสภาพลักษณะเป็น ผลึกข้น ผลึกใส และแล้วแก้วผลึกใสประดุจเพชร เส้นเกศาพร้อมด้วยขมวดเป็นก้อนกลม นะครับสาธุสาธุ หลังจากพระราชทานเพลิงศพแล้วอัฐิธาตุบางส่วนได้แปลสภาพเป็นลักษณะสีเข้ม ลักษณะผลึกข้น ผลึกใส และผลึก ใสประดุจเพชร เส้นเกศาก็ขมวดกลมเป็นก้อนกลมนะครับ สาธุสาธุสาธุหลวงปู่